นี่เป็น Benz E สองสองศูนย์ นะครับ รุ่นเก่า สองสองศูนย์รุ่นเก่าที่จะมีปัญหาเรื่อง ระบบไฟครับไปเปลี่ยนคอมมาใหม่ นี่เปลี่ยนคอมจากมาใหม่จากที่ไหนมาจาก ที่อื่นนะฮะ มีปัญหาระบบไฟ ตอนนี้ปัญหาระบบไฟก็คือ เอาไปใส่ฟิวส์มาแล้วฟิวส์ละลาย ปัญหาเขาก็คือ
อันนี้เคยอยู่ตอนตอน
ปัญหาเขาคือ ปิดแอร์ไม่ได้ครับตอนนี้ถอดฟิกมาดู ตอนนี้คือปิดแอร์ไม่ได้เลย สตาร์ทเครื่องนี่ ลมทำแอร์ลมทำงานตลอด ตอนนี้คือปิดแอร์ไม่ได้ครับตอนนี้ ปิดแอร์ยังทำงานสตาร์ทเครื่องนี้แอร์ทำงานตลอดเลย ไปทำที่อื่นมาไปเปลี่ยนคอยล์เย็นมาด้วย แล้วมาให้ แก้ให้นะครับ นะครับ จะถอดไปดูก่อนว่ามันจะแก้ แบบไหนบ้างเนี่ยมันทำงานตลอดครับปิดแอร์ไม่ได้เลย พัดลมทำงานตลอด
มียางรถรถกระบะแล้วก็
โอเค ไม่สนิทนะครับตัวนี้ อาอามาเนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นสนิท ฝั่งนี้อ้านะครับ โอเคนี่ก่อนจะถอดก่อนจะรื้อ โอเคตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วประกอบกลับเรียบร้อยแล้ว เราจะยิงซิลิโคนกลับ วันนี้ยิงซิลิโคนมา อ่าเรียบร้อยแล้วฟิวใส่เรียบร้อยแล้ว เอ่อข้างใน อ่าโอเคประกอบกลับเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว อันนี้เปิดปิดได้นะครับถ้าปิดแล้วก็ปิดนี่เลย อ่าปิดปิดแอร์ลมไม่มีแล้ว เมื่อกี้มาปิดอย่างนี้ยังมีลมออกมาเลยนะครับ เปิด อ่า อันนี้เปิดนะครับตัวนี้เปิด เมื่อกี้มาปิดอย่างนี้ก็ยังมีลมออก มีลมออกมาตลอดเลย นะครับตัว เอ่อ resistor เสีย อ่าปิด ไม่มีไม่มีลมแล้ว ตอนมานี่ลมออก ตลอดเลย อ่าโอเค เปิดปิดได้นะครับตอนนี้ แอร์ตัดต่อดี นะครับ โอเค Benz E สอง สองศูนย์นะครับ body หนึ่งสองสี่ body หนึ่งสองสี่นะครับนี่ body หนึ่งสองสี่ body หนึ่งสองสี่ Benz E สองสองศูนย์ body หนึ่งสองสี่ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้มอเตอร์กินแอมนะครับกินแอมมอเตอร์หมุนไม่ไปเลย มอเตอร์มันตายหมุนไม่ไปเลย หมุนไม่ยอมไปเลยครับหมุนยังไงไม่ยอมไปเลยหมุน หมุนไม่ยอมไปนะครับมอเตอร์ หมุนไม่ยอมไปเลย resistance เสีย resistor เสีย เปลี่ยน resistor เปลี่ยนมอเตอร์มอเตอร์มันตายมอเตอร์ นี่ชอบตายหมุนไม่ไปเลย หมุนไปเลยครับติดเน็กแม่ ทำให้กินแอมแล้วก็ตัว resistor เสีย สองอย่างเบนซ์ body หนึ่งสองสี่ E สองสองศูนย์ เบนซ์นะครับ ปี เก้าห้าปีเก้าหกตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นรถนำเข้าตัวนี้นำเข้า เปิดแฟลชหน่อย ภายในอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แก้ไขไปแล้ว ปัญหาคือ ปิดแอร์ไม่ได้ครับตัวนี้มาพัดลมทำงานตลอดเลย ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อย นะครับ ลองตัดตันมาอีกรอบนี้ ตอนนี้ไม่มีไม่มีลมออกครับตอนนี้ลมไม่ออกนะครับ <coughs> แต่ตอนมาสตาร์ทเครื่องปั๊บนี่ ลมออกตลอดเลยปิดไม่ได้ นี่เปิดแอร์กันอ่า เปิดแอร์ครับลมมาแล้ว เมื่อวานตอนมานี่ปิด ปิดลมยังออกเลยลมยังออกฟู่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 นะครับ อันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว มันมี low low มี high ครับ high ลมแรง มี low มี high ครับแค่นั้นเอง อันนี้ low ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เป็น auto นะฮะ โอเค ดับเครื่องนะครับ เมื่อวานนี้เขาก็แปลงฟิวมาฮะแล้วก็ใส่ฟิวให้ใหม่ฟิวอยู่นี่ ข้างหน้านี้ก็ประกอบกับเรียบร้อยแล้ว แกะรุ่นนี้เราแกะยากเพราะว่ามัน ยางมันหมดสภาพมันแข็งตัว แข็งตัวแล้วก็ต้องใช้ซิลิโคนยิงเอา Benz E สองสองศูนย์ปีเก้าห้าเก้าหกนะครับ นี่คอมไปเปลี่ยนที่อื่นมาครับคอมไปเปลี่ยนที่อื่นมา เปลี่ยนคอมมาใหม่ เปลี่ยนคอยเย็นมาใหม่ เอาอยู่ข้างในนู่น เปลี่ยนคอยเย็นเปลี่ยนมามาใหม่ เปลี่ยนมาจากที่อื่นนะครับแล้วเรามาให้เราแก้เรื่องระบบไฟ มาให้อาจารย์แก้เรื่องระบบไฟครับ แต่แก้ไขให้แล้ว ไปร้านเดิมเขาบอกว่าแก้ไขไม่ได้ ผมก็งงเหมือนกันเป็นช่างแก้ไขไม่ได้ ก็เลยมาให้ที่นี่ช่างแก้ให้ บอกร้านเดิมบอกแก้ไม่ได้หาไม่เจอครับ มาที่นี่ อ่าผมแก้ไขให้แล้วนะครับอาจารย์แก้ไขให้แล้ว เปลี่ยนคอมมาใหม่นะครับ เปลี่ยนตู้มาใหม่ด้วยเปลี่ยนคอยเย็นมาใหม่เปลี่ยนคอมใหม่เปลี่ยนคอยเย็นมาใหม่วาล์วด้วยเออเปลี่ยนใหม่ด้วยก็เปลี่ยนใหม่ แต่ทำเสร็จแล้วก็พัดลม ทำงานตลอด โอเค